ครูตีสอนจีบสาวให้เราคบซ้อนอย่างถูกต้องไม่ให้สติเสียหาย
ผมกลัวเวรกรรมครับผมเคยโดนมาแล้วเวรกรรมมีจริงจะเลิกกับผัวก็ไม่เลิกผมไม่อยากไปมีส่วนร่วมในเวรกรรมครั้งนี้ครับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆก็ถือว่าเรายึดถือในกฎของ เวรกรรมที่มันอาจจะตามสนองอะไรเราสักอย่างหนึ่งโอเคอันนี้ยกไว้ส่วนหนึ่งแต่ครูติจะบอกแล้วกันว่าไอ้คำว่ากงกรรมกงเกวียนถ้าเราเชื่อในตรงนี้นะ แปลว่าอะไรรู้ป่ะโอเคเราไม่อยากมีส่วนร่วมในครั้งนี้แต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะหมดกรรมนะบางทีเรามีแฟนที่ดีในอนาคตสมมติใน2ปีแฟนที่น่ารักศิโรราบดีหมดเลยแต่ผู้ชายคนอื่นเข้ามาเทสของเรา แล้วผู้หญิงก็ย้ายไป เราเป็นคนดีในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าครั้งหน้าเราจะไม่โดนนะแล้วการที่เราสนใจในกงกรรมกงเกวียนตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายคนอื่นจะสนโอเคอาจจะมีกรรมตามกูก็ได้แต่ไม่เป็นไรตอนนี้กูขอล่อเมียมก่อนก็ล่อแฟนเราในอนาคตอะน่ารักน่ารักของเราแล้วผู้หญิงก็จะแบบก็โอเคอนาคตฉันอาจจะถูกกรรมตามสนองได้ฉัน ทิ้งจากคนนี้ไปหาผู้ชายคนหนึ่งฉันอาจจะถูกผู้ชายอีกคนหนึ่งทิ้งเพื่อกรรมตามสนองแต่ไม่เป็นไรตอนนี้สนุกชั่วคราวขอเอากับอีกตานี่ก่อนแล้วกันแอบไปเอาก่อน เข้าใจคำว่ากงกรรมกงเกวียนถ้าเราเชื่อแบบนั้นไหม เก็ตตรงนี้ไหมที่ครูติพูดถ้าเราเก็ตเราจะตื่นรู้เลยว่าโอเคไอ้กงกรรมกงเกวียนตรงนี้กูไม่เชื่อแล้วกูต้องมีศักยภาพที่สูงที่สุดพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและเมื่อผู้ชายมาเช็คของ และเอาแฟนของเราเนี่ยรู้ไม่รู้ไม่สนใจแต่ถ้าเกิดละเมิดกฎเราสามารถหาผู้หญิงคนนี้ทดแทนได้ไหมและเมื่อถ้าเราหาผู้หญิงคนนี้ทดแทนได้ ผู้หญิงจะรู้สึกว่า กล้าเสี่ยงที่จะทิ้งเราหรือละเมิดกฎความสัมพันธ์ไหมผู้ชายคนนึงมันก็พอกันนี่หว่าหรืออาจจะต่ำกว่าด้วยทำไมฉันต้องสนใจแต่ถ้าเราไม่ได้พัฒนาตัวเองศักยภาพตัวเองขึ้นมาอีกคนนึงมาเช็ค เฮ้ยของเจ๋งกว่าขอลองสักรอบดิ แล้ววันนั้นน่ะใครหน้าไหนมันจะมาช่วยเรา เวรกรรมหน้าไหนมันจะมาช่วยเรา วันนั้นเรามีปัญญาจะไปห้ามผู้ชายคนนั้นห้ามผู้หญิงคนนี้ไหมก็ไม่มีแล้ว แต่ถ้าเราเจ๋งมากพอเราไม่ต้องห้ามเธอไปเลยฉันกำลังอยากจะเปลี่ยนแฟนพอดีโดยที่กูไม่ต้องเขาเรียกนะ ไม่ต้องเป็นคนผิดผลบุญเกื้อหนุนฉันแล้วฉันพัฒนาตัวเองมาตลอดเวลาแล้วผู้หญิงก็ทิ้งฉันไปขอบคุณแล้วฉันจะได้เปลี่ยนเมียใหม่ยังไม่ต้องผิด เห็นไหมนั่นคือการพัฒนาตัวเองอำนาจต่อรองนะไม่ได้เกี่ยวกับเวรกรรมหรือผลบุญหาเหวอะไรเลยแต่โอเคเรียกเป็นผลบุญได้เพราะเราทำมันก็เป็นเหตุและผลของมัน สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้เหมือนที่ครูติบอกว่าการที่เราไม่ยุ่งกับแฟนคนอื่นไม่ได้หมายความว่าผู้ชายคนอื่นจะไม่ยุ่งกับแฟนเรา การที่เราไม่พัฒนาตัวเองก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายคนอื่นจะหยุดพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับเรา การที่เราบอกว่าฉันจะไม่รวยมากขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่รวยและแย่งทรัพยากรเราไป เก็ตไหมลุยกันต่อ ผู้หญิงทำงานเก่งหาเงินเก่งผู้ชายไม่ชอบค่ะเขาชอบความที่ความสวยโอเคขอบคุณเมนนี่มากๆก็ถูกต้องแหละคือ ไอ้นี่ทำงานเก่งหาเงินเก่งมีการศึกษาดีมีครอบครัวดีมีประวัติดีมันดีอยู่แล้วแต่หลักๆเราต้องอย่าไปผิดทางเราจะต้องใช้ความสวยนำคือมันไม่ได้ใช้ความสวยนำในการดึงดูดผู้ชายเพราะถ้าเซ็กเพียวอย่างเดียวเราจะเจอแต่พวกที่จะเข้ามาเอาเราอย่างเดียวเราก็ไม่ลงทุน แต่เราต้องมีความสวยเป็น background ของ ผลงานที่เราทำ คืออย่างนี้ถ้าพูดในมุมมองผู้ชายคือชอบผู้หญิง ชอบผู้หญิงชอบผู้ชายที่ดี คือมึงเอาความดีนำผิดแล้วมึงต้องเอาฐานะอำนาจแล้วสิ่งที่มึงสร้างข้างหลังแล้วเอาความดีตรงนี้นำทางเปิดไป ผู้หญิงก็เช่นกันเรามีความสามารถเรียนจบหมอเป็นด็อกเตอร์เป็นทนายความเป็น เจ้าของธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเอารู้สึกครูตีก็มีทุกอาชีพนะ เราเก่งอย่างนั้นแต่เราเอาความสวยโชว์ว่าฉันสวยฉันโอนอาโนเนนะเข้ามาจีบฉันได้ฉันไม่ได้หยิ่งฉันไม่ได้ ขับพอตลอดเวลาฉันไม่ได้ขับเบนซ์หยิ่งดูเข้าถึงยากขนาดนั้นตลอดเวลาฉันก็ขับเวฟได้ฉันก็ขับซาเล้งได้ฉันก็จกส้มตำเป็นฉันก็จกข้าวเหนียวเป็นแบบนี้ทำให้ผู้ฟังให้ดีนะมันจะมีการสร้างลุคอยู่การดึงดูดผู้ชายเข้ามาคือ โดยที่ไม่ต้องไปโกหกเขาแต่เรียกว่า เอาไม่ต้องสนไปต่อคือ เราสวยแต่งตัวสวยดูแพงเลยแต่เรากินข้าวเหนียวจิ้ม ส้มตำได้ นึกภาพว่าผู้ชายเอาที่เวลพอๆกับเราเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แม่งติดดินได้ว่ะ ไม่ผ่านเงินเว้ยสวยใช้ได้จีบดิ อ่ะโอเคมันเดินหน้าอย่างนี้ได้เลยแต่ถ้ามายิงยิงดึงดึงหน้าอย่างเดียวสวยนะแต่กูดึงหน้าทำให้เข้าถึงยาก พอเข้าถึงยากทีนี้จะเจอแต่พวกอะไรเจนวิธีสายเสียแข็งแข็งตึงๆเลยแล้วเราจะได้ความรักที่รู้สึกโรแมนติกได้ยังไงเก็ตป่ะบางทีเราต้องการที่แบบอายุไม่เยอะมากนักให้เข้าหาเราก็ไม่ต้องรวยมากหรอกฉันต้องการความเป็นเขาเรียกอะไร ความวัยรุ่นคบกันเราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการดึงดูดเข้ามานะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อไปลุยต่อในคอร์ส Lady Hot ได้เลยเพื่อเพิ่มเสน่ห์ของเราและเพิ่มช่องทางในการดึงดูดผู้ชายอย่างที่ครูติสอนในคลิปนี้ถือว่าเล็กน้อยมากๆราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูติและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Lady Hot ค่ะโอนชำระ 5,900 บาทเข้าเรียนได้ทันทีสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับถ้าเรามีความเชื่อผิดๆข้อมูลผิดๆอยู่อะ ความรักเราจะไม่สำเร็จหรอกเกิดขึ้นมาแป๊บเดียวเหมือนจะดีแล้วมันก็ชิบหายหมดไปเรียนรู้ธรรมชาติของจริงในนั้น แล้วเราจะตื่นรู้เราไม่กลับมาผิดพลาดอีกเพราะสิ่งเดียวที่ครูติจะบอกว่ามันอันตรายที่สุดสำหรับผู้หญิงคือเวลาที่มันล่วงเลยไป5 ปีที่แล้วกับ5 ปีนี้เราอายุเดินขึ้นสังเกตให้ดีผู้ชายที่เราจะเล็งและสเปคที่เราต้องการเริ่มหายไปเยอะแหละ และถ้าอีก5 ปีข้างหน้าเราปล่อยให้ล่วงเลยไปวันนั้นมันจะไม่ทันแล้วมันจะแก้อะไรไม่ทันแล้วฉะนั้นวันนี้คือวันที่ลงมือทำได้ดีที่สุด เท่าที่เราจะเป็นได้แล้วรู้และลงมือทำเราได้ตอนนี้เลย ลุยกันต่อในนั้น ธรรมชาติเป็นสวนศีลธรรมเพราะถ้าคุณไม่ทำผู้หญิงก็ทำกับคุณอยู่ดีโอเคหลักฐานเรามีเยอะแยะเลยนะขอบคุณเมนนี้มากๆว่าผู้ชายที่ดีดูแลผู้หญิงดีตามใจเอาใจทำงานแล้วก็เอาเงินให้ผู้หญิงทั้งหมดเลยแล้วผู้หญิงก็ทิ้งไปมีคนใหม่หรือไม่ได้ทิ้งแต่ไปนอนกับผู้ชายคนอื่นก็เรียกว่านอกใจนอกกายก็เป็นแบบนี้นึกออกไหมฉะนั้นไม่ต้องสนว่าเรามีความดีหรือไม่มีความดีเราจะมีเวรกรรมหรืออะไรโอ้โหคือถ้าคิดอย่างนั้นน่ะมันทำให้เราอ่ะเสียเปรียบและอ่อนแอไม่กล้าเทค ผลประโยชน์เข้าตัวเองนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากมายมันเหมือนประมาณว่า เหมือนที่ครูตีจะยกตัวอย่างที่โหดสักนิดหนึ่งก็คือ มันมีงานบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายนะแต่มีงานบางอย่างที่โอเคเราอาจจะไม่ทำแต่ไม่เป็นไรมันจะมีอีกคนทำสมมติครูตียกตัวอย่างเอาที่เราจะเห็นภาพแล้วกันสมมติว่าเหล้าเบียร์เรามองว่าเฮ้ยมันเป็นของไม่ดีมันผิดศีลธรรมเนี่ย ฉันไม่ทำธุรกิจนี้นะโอเคหมดคู่แข่งไปอีกหนึ่งด้วยความดีและศีลธรรมไอ้คนที่ยอมทำมันจะได้กำไรมากขึ้น การพนันซึ่งโอเคตอนนี้มันยังผิดกฎหมายแต่อีกหน่อยมันอาจจะถูกกฎหมายก็ได้ที่ว่าเราจะกลายไปเป็นเมืองคาสิโนเนี่ย เราออกว่ามันผิดศีลธรรมนะการพนันหรือไงเออฉันไม่ทำดีกว่าโอเคคู่แข่งไปหายไปอีกหนึ่ง ไอ้คนที่ทำชีวิตก็จะง่ายขึ้นถ้าทุกคนพร้อมกันว่าฉันจะไม่เป็นคนดีฉันจะไม่สนอะไรฉันจะแค่ทำเข้าไปเลย คู่แข่งมันจะเยอะฉะนั้นคนที่จะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ทำยังไงเฮ้ยมันผิดศีลธรรมนะอย่าทำนะ เก็ตไหมถ้าเหมือนเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้ชายก็คือถ้าในแง่นี้ก็คือเฮ้ยผู้ชายทำอย่างเงี้ยมันเลวมันเหี้ยมันหน้าตัวเมียอย่าทำเลยแต่เพศแม่ทำได้แต่ผู้หญิงทำได้นึกออกไหมพอผู้ชายทำปุ๊บเนี่ยไอ้พวกหน้าตัวเมียไอ้ ไม่รู้ที่มันจะด่าอะไรแต่อย่างที่ครูติบอกว่าสังเกตดีๆพวกแบดพวกเพลย์บอย มันทำตัวแบบทั้งดูนะทั้ง ที่ถูกด่าเลยหน้าตัวเมียไอ้ผู้ชายเร็วๆผู้หญิงได้มีคำพูดไงว่า ผู้ชายดีๆไปไหนหมดผู้ชายเร็วๆแล้วก็โกหกตอแหลได้หมดเลย แล้วมันได้ผู้หญิงอ่ะเข้าใจคำที่ครูติพูดใช่ไหมว่าผู้หญิง พูดบอกว่าไม่ต้องการผู้ชายที่เล่นเกมแต่สุดท้ายผู้หญิงเลือกเอากับผู้ชายที่เล่นเกมเก่งเท่านั้นถ้าผู้ชายคนไหนเล่นเกมไม่เก่งเธอไม่เอาเก็ตตรงนี้นะสุดท้ายมันเลยผลักดันให้ผู้ชายต้องเกมเก่งก็เนี่ยถึงได้มาเจอครูตีไงถ้าเราตรงๆเราเป็นคนดีเกินไปธรรมชาติไม่สนศีลธรรมนะเราจะไม่ได้ผสมกับผู้หญิงที่เป็นยีนที่ดีหรือสวยๆเขาจะไม่เอาเรา สำหรับคลิปนี้ครูตีก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ครูตีจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่า เราไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนคนอื่นยกเว้นแบบครูตีเปลี่ยนเสร็จแล้วครูตีชาร์จเงินขายคอร์สเว้ย ก็พูดกันตรงๆแบบนี้เพราะครูตีทำธุรกิจแบบนี้ แต่ประเด็นคือถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนคนอื่นฟังให้ดีนะเราไม่เปลี่ยนคนอื่นและเขาเป็นคนดีเป็น nice guy เป็นซิมต่อไป มันง่ายกว่าไหมที่เราจะเล่นในเกมที่ครูตีสอนแล้วเป็นคนส่วนน้อยที่ได้กินอยู่เรื่อยๆโดยไม่ต้องลงทุนสำหรับคลิปนี้ครูตีก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อ
ในโรงเรียนนี้ มีครูตี เธอจะสอนเราวิธีจีบสาว แต่ไม่ใช่แบบคำพูดไม่มอง เมื่อเราพร้อมเทนไม่สางสาง เธอเป็นแสงสว่างให้เราเดินหน้าหน้า ครูตีสอนจีบสาวให้เราคบซ้อนอย่างถูกต้องไม่ให้สติเสียหาย ไม่ให้เวลาเสียไป ครูตีสอนจีบสาวทุกคำแนะนำเราจะฟังจากเธอ สอนให้เราเข้าใจในความรักไม่ใช่เพียงแค่สิ่งสำหรับสนุก เรียนรู้ในการให้และรัก ความรู้สึกที่จริง จากใจนั้นให้ เมื่อเราคบคนเทนไม่สางสั่ง เธอเป็นแสงสว่างให้เราเดินหน้า เมื่อเราพ้นเทนไม่สางสั่ง เธอเป็นแสงสว่างให้เราเดินหน้าหน้า ครูตีสอนจีบสาวให้เราคบซ้อนอย่างถูกต้องไม่ให้สติเสียหาย ไม่ให้เวลาเสียไป ครูตีสอนจีบสาวทุกคำแนะนำเราจะฟังจากเธอ สอนให้เราเข้าใจในความรักไม่ใช่เพียงแค่สิ่งสำหรับสนุก เรียนรู้ในการให้และรัก ความรู้สึกที่จริง จากใจนั้นให้